เนื่องในโอกาส ที่จะขึ้นปีใหม่ อีก 2-3 วัน ข้างหน้านี้ ก็จะถือโอกาสนี้ อวยชัยให้พร กับประชาชนและประเทศชาติ ขออานุภาพแห่งพระมงคลบุรี พระศรีนัก พระประจำเมืองราชบุรี ซึ่งสถิตอยู่ณ วัดมหาธาตุวรวิหารนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในประเทศทั้งหมด จงดลบันดาลให้ สถาบันทั้งสาม คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถิตมั่น คู่ไปกับประเทศไทย ตลอดไป ขอให้ครอบครัว ของชาวไทยทั้งหมด จะอยู่ในประเทศก็ตาม ต่างประเทศก็ตาม จงเป็นครอบครัวที่ <coughs> มั่นคง หนึ่ง ให้เป็นผู้เจริญในสัมมาชีพ สอง ให้เป็นผู้มี ทายาทคือ ลูกหลาน เป็นคนดี เพื่อจะได้เป็นทายาทสืบต่อตระกูล และ จะได้เป็นกำลังของประเทศชาติ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ขอให้เจริญในสัมมาชีพ ขอให้เป็นผู้มั่นคง ในคุณธรรมความดีต่างๆ ทั้งขนบประเพณี อันดีงามของชาวไทยด้วย ให้เอาหลัก ของพระพุทธศาสนา เพราะชาวไทยส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ หรือความดีของศาสนาของตนของตน เอามาใช้สอย หลักนั้นก็คือมัชฌิมาปฏิปทา อย่าตึงเกินไป แล้วก็อย่าหย่อนเกินไป กิจการงานทั้งปวง ไปตามสายกลาง ตึงเกินไป ก็จะไปไม่รอด จะมีอุบัติเหตุ หย่อนเกินไปก็ไม่ทันเหตุทันการ ขอให้เดินตามแนวมัชฌิมาปฏิปทา ทุกสิ่งทุกอย่าง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ณ สถานที่นี้มีหลวงพ่อ มงคลบุรีพระศรีนักเป็นสักขีพยาน จงดลบันดาลให้ทุกท่าน เป็นผู้เจริญ ตามที่ ได้ให้ศีลให้พรไปแล้วนี้ โดยทั่วทุกกันเทอญ